สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชมรมพระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็มารวมตัวกัน วันนี้ก็มา เอฟ ซี มาตรวจพระเยอะพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็งานเราเสร็จสิ้นแล้ว เอฟ ซี อยู่ด้านหลังนะคะ หลายท่านออกหน้าออกตาไม่ได้นะคะ ก็วันนี้เป็นไงคะอาจารย์ทัศน์ สมาคมเราตอนนี้ชื่อเสียงกำลังไปได้ไกลได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เอฟ ซี หลายๆท่านทักเข้ามาหาหมวย อ่า ตามทุกช่องทางไม่ว่าจะเบอร์ตรง หรือ ไลน์ หรือเฟซ หรือเพจของหมวยนะคะ ทักเข้ามาเยอะมาก แต่ที่สำคัญวันที่ แปด
มิถุนา
มิถุนา
สอง
สองห้าหกแปด นี้
ครับ
เราเจอกันที่ห้องสแตมทองอีกนะคะ มีงานประกวดพระ มี มีอะไร มีอะไรเป็นของแถมนะคะ อาจารย์ทัศน์ มีอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีพระเครื่องนะครับ ซึ่งท่านประธานยงยุทธ
โชว์เลยโชว์เลย
ได้เตรียมไว้นะครับ ในการที่จะส่งพระเข้าประกวดนะครับ ตามจำนวน สิบ องค์ ห้าสิบ องค์ ร้อยองค์นะครับ ก็จะมีของสมนาคุณนะครับ ซึ่งเป็นพระเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่อยู่ในยุคยุคที่ที่ทุกคนตามหานะครับ แล้วก็ศึกษาเล่นหากันอยู่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็
ทุกคนได้
ก็
หลวงพ่อทิม
หลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็เป็นพระ
ก็มาวัดสามปลื้ม
พระเจ้ามาวัดสามเปิมนะครับ ก็เป็นพระอย่างพระเจ้ามาวัดสามเปิมนี่ก็เป็นพระที่หายากนะครับ
อ่า และที่สำคัญนะคะ อาจารย์ทัศน์ได้ตรวจออกมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม อาจารย์ทัศน์ได้ตรวจแล้วค่ะ อาจารย์สนองช่วยถือหน่อยค่ะ อ่า อาจารย์ทัศน์ได้ตรวจทุกองค์ที่จะให้ เอฟ ซี ที่มาร่วมงานนะคะ
พ่อเงิน
อันนี้หลวงพ่อเงินนะคะ
ครับซึ่งซึ่งเป็นมาตรฐานเลยครับ เป็นพระยุคต้นของของหลวงหลวงพ่อเงินเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้คือใบตรวจเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ว่าให้สุ่มสี่สุ่มห้านะคะ อาจารย์ทัศน์คือตรวจเรียบร้อยแล้วก็ อ่า
อะไร
ค่ะ แล้วก็วันนี้เรามีแขกพิเศษใช่ไหมคะ
ครับ ท่านอาจารย์ชันวิทย์
ท่านอาจารย์ชาญวิทย์คะ
สวัสดีครับผมอาจารย์ชาญวิทย์หาวรวงศ์ครับ วันนี้ก็ได้มา ตรวจพระให้กับ เอฟ ซี
สี่
นะหลายรายการจำนวนมากก็มีพระหลากหลายแต่ละอาทิตย์แต่ละเสาร์ มากมาย นะเสร็จแล้วตรงนี้ ในวันที่แปดเนี่ยใคร ท่าน เอฟ ซี ท่านใดจะนำพระไปตรวจที่ ประกวดพระวันที่แปดไปรษณีย์ไทยห้องสกัดทองก็ขอเชิญ นะรายการนี้ตรวจฟรีกรรมการตรวจฟรีทุกโต๊ะครับ นะจะส่งประกวดหรือไม่ส่งก็ไม่เป็นไรขอให้ไปร่วมงาน เอาพระไปตรวจ เพื่อเป็นวิทยาทาน แล้วเขาแล้ว กรรมการแต่ละโต๊ะ อะไรที่ท่านสงสัยสอบถามได้ เขาจะชี้แนะให้ท่านหัดดูพระด้วยครับ นะก็ขอเชิญทุกท่านทั่วถึงกันครับ
อาจารย์แต่ละท่านนี่ชำนาญด้านพระนะคะ พระพระเหรียญพระสมเด็จ หรือเครื่องรางของขลังด้วยใช่ไหมคะ
วันนี้วันนี้เราได้เกียรติรับเชิญจาก
ค่ะ แล้ว
นักกฎหมายของชมรม
อ๋อค่ะ วันนี้ก็เปิดตัวนักกฎหมายของชมรมนะคะ ซึ่งท่านทนายนะคะ ท่านทนายก็มา
แนะนำตัวเลย
มามาร่วมในทีมนะคะ
ผมนายกฤษดาวัฒนพงศ์ครับ เป็นทนายความมาเป็นที่ปรึกษาของชมรม นะครับ
ด้านกฎหมาย
ด้านกฎหมาย นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องกฎหมายถ้าเจอหน้าก็สอบถามได้นะครับ เชิญครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่าน
เชิญครับ
ค่ะ ทางชมรมพระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ก็ ยังจะมีอะไรอีกดีๆเยอะแยะนะคะ แล้วก็อาจารย์สนองวันนั้นเป็นกรรมการฝ่ายอะไรเอ่ย
ผมอาจารย์สนองบรรสลินกรรมการ สายหลวงปู่ทิม วันที่ แปด มิถุนายนนี้กราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าสายหลวงปู่ทิมหรือเกจิทั่วประเทศ เรียนเชิญนะครับงานประกวดชิงถ้วยรางวัล ครั้งที่ห้าของชมรมพระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์ สองร้อยห้าสิบ ใบครับกราบเรียนเชิญนะครับ ท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ
ค่ะ อาจารย์ท่านมีอะไรฝากไหมคะ
ทางผู้กอง ทางผู้กองมีการจับรางวัลอีกด้วย
ครับสวัสดีครับก็ผมอาจารย์ทัศน์เมืองชนนะครับก็ ทางท่านประธานฝากมาบอกว่าหางคูปองมีการจับรางวัลด้วยนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับ เข้ามา เข้ามานะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับมา เขาเรียกพบปะสังสรรค์ในใน ในเชิงพระเครื่องแล้วก็มาสัมผัส ความเป็นวิทยาศาสตร์ของชมรมพระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์นะครับ เราจะตรวจพระนะครับเราจะตรวจพระนะครับเรา
ค่ะ
เปิดโปรโมชั่นนะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือสมาชิกท่านใดที่สนใจในการตรวจสอบพระเครื่อง ในแนววิทยาศาสตร์นะครับด้วยเครื่องโอลิมปัสแวนต้านะครับซึ่งนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา เรามีโปรให้นะครับต่อองค์องค์ละสามร้อยบาทครับ
อืมมีโปรด้วย
ก็ มีโปรครับครับ
โปรเฉพาะในวันงาน
อ๋อ
สำหรับเอฟ
ค่ะ
ซี
สำหรับ เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
ที่เข้ามาในงานนะครับ
และที่สำคัญนะคะท่านผู้ชม อาหารเครื่องดื่มทุกอย่างฟรีตลอดทั้งวันนะคะ จนกว่าจะจบงานประกวดนะคะ ซึ่งงานนี้ก็ทุกคนที่เคยมาและ เอฟ ซี หลายๆท่านหมวยชื่นใจนะคะ ที่ทักเข้ามาหาหมวยเยอะมาก ว่าเจอกันแน่นอน วันที่ แปด มิถุนายนนี้นะคะ ท่านผู้ชม เจอกันนะคะ ห้องสแตมทองแจ้งวัฒนะนะคะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ